แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความโดยย่อว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ดังนั้นการขบฉันของนักบวชนักปฏิบัติธรรม จึงไม่มีมหรสพทั้งหลาย เหมือนกับงานกินเลี้ยง ทางโลกทั่วๆไป ท่านสอนให้มีสติรู้อยู่ในขณะ เคลื่อนไหวทางกาย ตักรู้ เคี้ยวรู้ กลืนรู้ สิ่งใดที่เป็นก้าง เป็นเปลือก หยิบออกด้วยมือ ในจิตในใจคิดอยู่ว่า เราจะฉันเพียงเพื่อให้มีพละกำลังตั้งอยู่ สำหรับที่จะทำความดี ไม่เอาเรี่ยวแรงที่ได้ ไปทำบาปทำชั่ว กลัวว่าจะเป็นการเนรคุณผู้ให้ ในส่วนของบุญความดีที่ทำได้ อันเกิดจากเรี่ยวแรงที่ได้ จากอาหารเหล่านี้ ขอจงสะท้อนย้อนกลับไปถึงยังเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ที่นำมาถวาย หรือที่ขายมาให้ สำหรับฆราวาส แม้จะเป็นการซื้อการขาย เป็นการแลกเปลี่ยนก็ถือว่ามีพระคุณต่อกันทั้งนั้น ยิ่งถ้าให้เปล่าๆ เหมือนกับที่เอามาใส่บาตร เอามาประเคน ก็มีบุญคุณ เช่นกัน ตลอดไปถึง เจ้าของ คือตัวของซากพืช ตัวของซากสัตว์ ที่เรียกว่าอาหารทั้งหลายนี้ อย่าไปดูถูกว่าไม่มีชีวิตจิตใจ อย่าไปดูถูกว่าคือผักคือหญ้า ไม่รู้บุญรู้บาป อย่าไปดูถูกว่าแค่เพียงเดรัจฉานภูมิ ไม่มีความเฉลียวฉลาด เหมือนกับมนุษย์ การคิดอย่างนั้น ก็จัดอยู่ในจำพวกเนรคุณ เพราะด้วยความเป็นจริง มนุษย์ทุกผู้ทุกคน มีชีวิตอยู่ได้โดยซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร จะใหญ่โตมโหฬารด้วยเกียรติยศ ด้วยบรรดาศักดิ์ ด้วยคำสรรเสริญเยินยอทางโลก ว่าตำแหน่งต่างๆทั้งหลายอย่างไรก็ตามเถอะ ก็กินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารเหมือนกันหมด ดังนั้น ต้องถือว่า สิ่งทั้งหลายที่ชื่อว่าอาหารนี้ ควรแก่การที่จะระลึกนึกถึง บุญคือความดี ถ้าว่ามีจิตมีวิญญาณ ที่จะรับรู้ได้ ก็จงรับเอาบุญไป นะ เทพเทวดาลุกขเทวดาเคยอาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นหญ้าเหล่านี้ภุมมะรุกขะ การที่เราไปนำเอาพืชเอา ยาสมุนไพร จากต้นจากรากจากดอกจากใบจากกิ่ง ก้านสาขาทั้งหลายของพวกเธอที่เคยอาศัยอยู่ ถ้าไปกระทบกระเทือนกันก็ขอขมาเนอะ เราเอาเรี่ยวแรงที่ได้ จากการเอามากินเอามาเยียวยารักษาธาตุขันธ์ เราได้ไปทำความดีแล้วในวันนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ เธอจงมีส่วนในบุญนั้น เหมือนกับตนเองได้กระทำฉันนั้น คิดอย่างนี้ ที่เรียกว่าเมตตาไม่มีประมาณนะ เขาคิดอย่างนี้ พรหมวิหารสี่นั่นนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ พรหมทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายท่านอยู่ด้วยธรรมะอันเดียวกัน ท่านคิดอย่างนี้บอกพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระโมคคัลลาตรัสรู้แล้ว อรหันต์ทั้งหลายตรัสรู้แล้ว วันๆนี่อยู่กันยังไงเนาะคิดยังไงเนาะ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเนี่ยเขาคิดกันยังไงเนาะอยากรู้ในจิตในใจอ่ะ บางทีเราก็อยากรู้ซอกแซกเป็นเหมือนกัน นั่นแหละ พวกนี้จะอยู่ด้วย พรหมวิหารสี่ อยู่ด้วยการเจริญเมตตารู้จักบุญคุณของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่อยู่ ตรงกันข้าม คิดอาฆาต คิดพยาบาท คิดจองเวรคิดสาปแช่งคิดอิจฉาริษยา นั้นตรงข้าม อย่าเอาเรี่ยวแรงที่ได้จากอาหารที่บริสุทธิ์จากซากพืชซากสัตว์ ที่เจตนาดี เอาไปทำผิดทำชั่วเลย ต้องคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าความนึกความคิดของผู้ที่ เข้าถึงธรรมะ บรรลุธรรมะเนี่ยท่านคิดอย่างไรเนี่ยท่านคิดอย่างนั้น ท่านก็เลยสอนพวกเราไว้ก่อนกินวันหนึ่งกินอย่างน้อยก็มื้อหนึ่ง คนที่ฉันสามมื้อก็สามเที่ยวที่จะระลึกอย่างเนี้ย ในบรรดาฆราวาส ศีลห้า จะกินจะดื่มแต่ละครั้ง ให้นึกถึงบุญคุณของสิ่งที่เรากำลังจะกินจะดื่ม ผู้ที่มีความเกี่ยวพันกับสิ่งของที่เราจะกินจะดื่ม กำลังจะดื่มน้ำน้ำของใครเนาะ ไหลมาให้ ตักมาให้ ใส่ขวดใส่แก้วมาให้เนี่ย ระลึกถึงคุณงามความดีตลอดสาย นิมนต์เชิญ ไปพิจารณาด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีล สืบต่อไป